ภิกษุไม่พึงพัวพันในตระกูล กุเลสุ อนนุคิทโธ ไม่พัวพันในสกุลทั้งหลายเป็นข้อที่ 14 ตระกูลใดตระกูลหนึ่งไม่พัวพันไม่แตะต้อง พวกพัวพันในสกุลน่ะ จะต้องเกิดทะเลาะวิวาทบาดหมางกัน ภิกษุสามเณรพัวพันในสกุล จะต้องเกิดทะเลาะวิวาทบาดหมางกัน อุบาสกอุบาสิกาพัวพันในสกุล จะต้องทะเลาะวิวาทบาดหมางกัน แถกกันด้วยตาว่ากันด้วยปากต่างๆ อิจฉาริษยากันต่างๆเพราะพัวพันในสกุล ในสกุลอุปถากผู้บำรุงตน ผู้พอกเลี้ยงตน ผู้ให้มีความสุขแก่ตน ถ้าว่าพัวพันในสกุลแล้วโทษร้ายนัก โอวาท พระมงคลเทพมุนี หลวงปู่วัดปากน้ำภาษีเจริญ จากพระธรรมเทศนาเรื่อง กรณียเมตตสูตร วันที่ 25 พฤษภาคม พุทธศักราช 2497